สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Play Game with Endah นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Twilight Daycare นะคะ ก่อนที่เราจะเล่นอย่าลืม Subscribe กับกด like ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยนะคะ เราจะมารับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็ก1วันนะคะ เราจะได้รู้ว่ามาม่าเลี้ยงเราจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องแต่งตัวกันก่อนนะคะ ในนี้เรามาเลือกที่คาดผมหรือว่าหมวกนะคะ endah จะแต่งเป็นธีมแม่มดนะคะ endah เจอหมวกแล้ว ต่อไป endah ก็จะไปเลือกเสื้อ เสื้อ endah ก็ต้องเป็นสีดำนะคะ endah ก็จะสีดำแล้ว ต่อไปก็เป็นกางเกงนะคะ กางเกงก็ต้องเป็นสีดำค่ะ ตรงที่อุ้ม baby ข้างหน้านะคะ ก็เป็นสีดำเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนี่ เราเข้ามาใน daycare แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปหาน้อง baby กันเลยนะคะทุกคน นี่คือน้องชื่อว่า kiana นะคะ เป็นน้องแท้ๆของ endah เลย ตอนนี้นะคะน้องเขายังงงอยู่ว่านี่คือใครนะคะ เดี๋ยว endah บอกน้องว่านี่เจ๊เจ๊เองนะคะ ทุกคน นี่นะคะแล้วก็อุ้มน้องได้แล้วค่ะ เราสามารถเช็ค baby ได้นะคะว่า baby เป็นไร ตอนนี้เราเช็คน้องแล้วนะคะ น้องเขามีแผลหรือว่าหกล้มนะคะ เราก็ไปที่ hospital นะคะ แล้วเรามาถึงที่ hospital แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราจะเข้าไปในห้องเบอร์1นะคะ ตอนนี้เราไปหยิบยาก่อน แล้วค่อยพาน้องไปนอนที่ เตียงผู้ป่วยนะคะ เพราะว่าเราจะเช็คน้องว่าน้องเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เรามาเช็คน้องก่อนว่าน้องเป็นไงบ้าง ตอนนี้นะคะ น้องมีแผลตรงขานะคะ เราก็ทำการติดพลาสเตอร์ให้น้องนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันนะคะ แล้วก็ออกจากประตูด้านนั้นเลยนะคะ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ เกมนี้นะคะ สามารถเลือกรถก็ได้นะคะ แล้วก็มาเลือกรถสีชมพูนะคะ ที่มีแมวนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ ขับมาเรื่อยๆก็ถึงแล้วค่ะ เราก็มาสร้างบ้านกัน endah ก็ขับรถวนๆไปบ้านไม่ขึ้นนะคะ endah กำลังงงอยู่ อ้าว ขึ้นแล้วนะคะ endah ก็สร้างบ้านหลังนั้นขึ้นมา บ้านมีรถอยู่ข้างในได้ไงก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลงรถกันเลยนะคะ ดูเหมือนว่าน้องเขาน่าจะหิวนมนะคะ เราก็พาน้องกินนมกันค่ะ ตอนน้องเขาจะกินนมกี่ขวดเรามาดูกัน ขวดที่1เอายังไม่อิ่ม ขวดที่2ก็ยังไม่อิ่มนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่าน้องจะกินขวดที่3อิ่มไหม อ้าวอิ่มด้วย น้องก็ดีใจนะคะ แล้วก็ทำนมก่อน เอาน้องร้องไห้ขึ้นมา แล้วก็งงนะคะว่าน้องร้องไห้ทำไม พอเรามาดูดีๆ น้องเขาปวดฉี่นะคะ แล้วก็ endah ก็ยืนนิ่งๆนิดนึงนะคะ endah ก็ขึ้นข้างบนนะคะ ไป เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนนะคะ ก็กดตามที่เขามีรูปแพมเพิร์สให้นะคะ แล้วก็ใส่แพมเพิร์สเข้าไปให้ใหม่ ก็เสร็จอันสมบูรณ์แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ น้องก็ปวดฉี่นะคะ แล้วก็พาน้องเข้าห้องน้ำ น้องก็เข้านะคะ endah ก็ออกไปรอข้างนอกนะคะ เพราะว่าน้องอายนะคะ เดี๋ยวน้องฉี่ไม่ออก นะคะ แล้วก็ endah ก็ออกไปนะคะ ไปยืนข้างนอก endah ก็แอบดูน้องนิดนึงนะคะ endah ก็ น้องก็พิษออกมาเลย endah ก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูเหมือนน้องจะง่วงนะคะ endah ก็ให้น้องนอนนะคะ ทุกคน เราย่องไปข้างล่างกันนะคะ เพราะว่าเราจะให้น้องนอนอย่างสงบนะคะ ตอนนี้เราได้ยินเสียงน้องร้องไห้นะคะ อ้าว ยังไม่นอนอีก เดินเล่นอยู่นะคะ แล้วก็ทำยังไงดี แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาน้องกันนะคะ นี่เราก็มาเอาน้องแล้วนะคะ แล้วก็ลงไปข้างล่างไปกล่อมน้องนะคะ Twinkle Twinkle Little Star How I wonder what you are อ้าว น้องหิวนี่นา เดี๋ยวเราต้องรีบลงไปข้างล่างไปให้อาหารน้องแล้วนะคะ เราก็มากินน้องก็กินอาหารนะคะ นี่คือฟักทองบดนะคะ เราก็เอาฟักทองไปนึ่งก่อนแล้วค่อยเอามาบดให้น้องกินนะคะ ตอนนี้น้องก็กินเสร็จแล้ว อ้าว น้องป่วยอีกแล้วนะคะ เราก็ต้องรีบวิ่งไปที่โรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วกันนะคะ โดยใส่รองเท้าโรลเลอร์เบลดนะคะ แล้วก็รีบวิ่งไปที่ hospital กันเลยนะคะ แล้วก็มาที่ห้องที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เราวางน้องลงไปบนเตียงนะคะ แล้วก็มาตรวจนะคะ แล้วก็ให้น้องนอนลงไปนะคะ แล้วน้องก็เลอระหว่างทางตลอดเลย น้องน่าจะไปกินน้ำอัดลมมาแน่เลย เราก็มาให้น้องกินยาเข้าไปนะคะ2 เม็ดนะคะ แล้วก็หายดีแล้วค่ะ น้องหายดีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาน้องไปที่สวนสนุกกันค่ะ เราออกหลังโรงพยาบาลนะคะ แล้วเราก็รอรถส่วนตัว endah มา รถส่วนตัว endah มาแล้วค่ะ เราขับรถมาก็มาเจอปราสาทสีชมพูก็คือเป็นสวนสนุกนะคะ เดี๋ยวเรารอให้รถเราไปถึงนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ แล้วก็ลงจากรถนะคะ เข้าไปในปราสาทสายรุ้งกันนะคะ ก็พาน้องไปเล่นเลย ตอนนี้ endah รู้สึกว่า endah สนุกกว่าแล้วนะคะ endah ก็ขึ้นไปตรงสไลเดอร์นะคะ endah ก็ลงจากสไลเดอร์เอา endah หัวทิ่มนะคะ endah ก็ขึ้นมา endah ก็ขึ้นไปตรงนี้นะคะน้องก็เดินตามมาแต่น้องขึ้นไม่ได้นะคะ endah ก็เลย อุ้มน้องขึ้นมาเลย endah ก็วางน้องตรงนี้เพื่อ endah จะให้น้องมาหา endah ตรง สิ้นสุดตรงนู้นนะคะแต่ว่า น้องก็ไม่ตามมา endah ก็เจอหมู่โมงอันนึง endah ก็ กดไป endah ก็มาอยู่ข้างนอกของสไลเดอร์แล้วนะคะ endah ก็ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาจน endah ติดนะคะ endah ก็เดินลงไปแทนเพื่อใช้ให้มันเร็วขึ้นนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่เพราะว่าน้องหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไป พอเข้าไปนะคะเราก็ไปหาน้องนะคะแต่หาน้องไม่เจอจนน้องบอกว่าอยู่ในเขาวงกตข้างล่างค่ะ endah ก็ลงไปหาดูนะคะจน เราเจอน้องไหมยังไม่เจอนะคะ endah ก็ออกไปดูข้างนอกว่าเจอไหม endah ก็ขึ้นไปตรงสไลเดอร์นะคะ จะได้รู้ว่าน้องอยู่บนสไลเดอร์หรือเปล่า endah ก็เดินขึ้นไปตรงสไลเดอร์นะคะ endah ก็เดิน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 แล้วก็เดินอีกนะคะจนถึง endah ก็สไลด์ลงมาอีกเพราะว่ามันลื่นนะคะ endah ก็ลื่นลงมาจนถึงตรงนี้นะคะ endah ก็ตีลังกาหนึ่งครั้งแล้วก็ตกลงมาแอ่งแยงนิดนึง endah ก็เข้าไปในปราสาทนะคะ จน endah ก็มาเช็คก่อนหมุนก่อนว่าเจอน้องไหมน้องก็ติดอยู่ในนี้ endah ก็ bug นะคะ endah ก็เลยแบบ ทิ้งน้องไว้ในเขาวงกตข้างล่างนะคะ endah ก็เดินเข้าไปเขาวงตรงเขาวงกตตรงนี้ แล้วก็ endah ก็ไปเจอน้องนะคะอุ้มน้องมา endah ก็อุ้มอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแล้วก็มาเช็คนะคะว่าน้องเป็นไรน้องง่วงนอนนะคะแล้วก็พาน้องไปที่บ้านนะคะ teleport ไปที่บ้านเลย endah ก็ teleport มาถึงที่บ้านเสร็จแล้วนะคะ endah ก็นอนเมื่อกี้นิดนึง endah ก็ขึ้นไปตรงบันไดนะคะแล้วก็เห็นว่าน้องหลับแล้ว endah ก็ขึ้นไปชั้น3แล้วก็พาน้องนอนนะคะ endah ก็เลือกผ้าห่มให้น้องก่อนว่าจะเอาสีไหน endah ก็เลือกสีชมพูแล้วก็ endah ก็แกว่งน้องนอนนะคะจนน้องนอนแล้วนะคะ endah ก็ค่อยๆเอาผ้าห่มขึ้นไปให้น้องนอนนะคะจนน้องนอนแล้วนะคะ endah ก็ต้องรอนะคะว่าน้องที่จะนอนเสร็จ endah ก็มาดูอีกดีๆน้องยังไม่นอนนะคะแต่ว่า ตอนนี้ endah ก็เลี้ยงน้องมาเหนื่อยมากและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย